เรามาหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมกันนะครับ ในข้อที่หนึ่งย่อยนะเป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย S A V E สี่เหลี่ยม เซฟ เนาะ มีกำกับเอาไว้แต่ละด้านนะครับ ว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่บ้าง ดังนั้นนะครับ ในการหาความยาวรอบรูปก็คือ การนำเอาความยาวของแต่ละด้านของรูปเหลี่ยมดังนั้นนะครับ มาทำการรวมกัน ดังนั้นสี่เหลี่ยม S A V E นะครับ จึงมีความยาวรอบรูปเท่ากับ สี่บวกสาม บวก ห้าจุดห้า แล้วก็บวก ห้า นะครับ ได้คำตอบออกมาเป็น สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนั่นเองครับ ข้อนี้ดูแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ ก็คือแต่ละด้านรวมหรือบวกกันนั่นเองนะครับ เวลาทำการตั้งชื่อสี่เหลี่ยมเราจะพยายามตั้งชื่อ เขาจะให้ชื่อมาเป็นคำนั่นแหละนะครับ ให้เราสังเกตว่าเราจะไล่ยังไง จริงๆสามารถจะใช้เป็น S E V A ก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะได้ทำการเรียนรู้ในเรื่องของการสังเกตด้วยนะครับ ว่าเราควรจะใช้ศัพท์อะไร เขาพยายามเล่นคำให้เรานะครับ ในส่วนของข้อที่สองนะครับ ก็คือผลรวมของแต่ละด้านเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ เขาให้ความยาวของแต่ละด้านมาแค่สองด้าน ให้มาไม่ครบ แต่ให้สัญลักษณ์มาครับ มีหนึ่งขีดครับ มีหนึ่งขีดอยู่ หนึ่งขีดอยู่ทั้งหมด แปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ มีอยู่ แปด อัน แปด ด้าน และ สามวาเนี่ยเป็น สอง ขีดครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ความหมายของการใช้ขีดตรงนี้ก็คืออะไรครับ มันเท่ากันก็เลยเขียนแค่อันเดียวนะ ความหมายก็คือด้านนี้กับด้านนี้มันเท่ากัน ฉะนั้นด้านนี้ก็เท่ากับเขาด้วยนะครับ ด้านนี้เท่ากัน ด้านนี้เท่ากัน ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้เท่ากัน เท่ากัน ฉะนั้นกำกับเอาไว้หนึ่งด้านแล้วว่า หนึ่งจุดห้า วา แสดงว่า หนึ่ง ขีดทั้งหมดเป็น หนึ่งจุดห้า วา ได้ทั้งหมดนะครับ ในขณะที่ สาม วา ก็ สาม ด้านนี้นั่นเองครับ ใช้สัญลักษณ์ของขีด สอง ขีดกำกับเอาไว้นะ ดังนั้นนะครับ เราสามารถที่จะบอกได้ครับว่ามันคืออะไรครับ หนึ่งจุดห้า บวก สาม บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า บวก สาม บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า บวก สาม บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า บวก สาม นะครับ ก็คือไล่ไปแต่ละด้านเลยครับ ให้มันครบนะครับ ตามสัญลักษณ์ขีดหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้า สอง ขีดก็ สาม นั่นเอง แต่ครูจะใช้วิธีการอีกแบบหนึ่ง ก็คือใช้การคูณนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้นะครับ สาม เมตร เอ้ย โทษทีครับ สาม วาเนี่ย มีอยู่ สี่ ก็เอา สาม ไปคูณ สี่ ได้เลย และ หนึ่งจุดห้า มีอยู่ แปด ก็เอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณ แปด ได้เลย ใช้ผลคูณเข้าไปช่วยนะครับ และอย่าลืมว่านะครับ ผลคูณของ หนึ่ง ขีดกับ สอง ขีดนะครับ เอามารวมกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะครับ รูปนี้เป็นรูป สิบสอง เหลี่ยมครับ มีความยาวรอบรูปเท่ากับผลคูณของ สาม วา สี่ ด้านนะครับ สาม คูณ สี่ ครับ กับ หนึ่งจุดห้า วา แปด ด้าน แล้วจับมารวมกันคือ ยี่สิบสี่ วาครับ ได้ ยี่สิบสี่ วา นะครับ ครูขยับให้ดูนิดหนึ่ง เห็นไหมครูเอาอะไรครับ สาม วาเนี่ย สี่ ด้าน แล้วก็ หนึ่งจุดห้า วา แปด ด้าน จับมาคูณกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมบวกกันด้วยนะครับ ได้คำตอบออกมาเป็น ยี่สิบสี่ วาครับ เราขยับไปดูข้อที่ สาม กันครับ ข้อที่ สาม สัญลักษณ์คล้ายๆกับตะกี้นะครับ ก็คือมีขีดอย่างนี้แสดงว่าเท่ากันครับ เท่ากันนะ แสดงว่าทุกด้านอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เมตร ทีนี้เราต้องนับดูนะครับว่าสี่เหลี่ยม อุ๊ย ขอโทษที รูปเหลี่ยมตัวนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นรูปสิบเหลี่ยมนั่นเองครับ ฉะนั้นรูปสิบเหลี่ยมนี้หาความยาวรอบรูปได้ ด้วยการเอาตัวนี้คูณกับ สิบ ครับ ก็ง่ายๆเลยมันจะต้อง สิบ จะต้องได้ศูนย์มาอีกตัวหนึ่งครับ ทศนิยมสองตำแหน่งก็จะได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนั่นเองครับ หน่วยเป็นเมตรนะ ดังนั้นในข้อที่ สาม นี้นะครับ เราก็จะสรุปคำตอบออกมาว่ารูปสิบเหลี่ยมนี้นะครับ ชื่อว่า Boyfriend B O Y F R I E N D S เห็นไหม ใช้ชื่ออย่างนี้ก็ได้นะ B S D นะครับ แต่มันอาจจะไม่มีความหมายไง เขาเล่นคำครูบอกไปแล้ว อ่า เราสังเกตดูก็จะได้คำว่า boyfriend นะครับ ก็มีความยาวเท่ากับ สิบ นะครับ ก็คือ สิบ ด้าน ด้านละ สองจุดเจ็ดห้า ครับ รวมแล้วนะครับ ความยาวรอบรูป สิบ เหลี่ยมนี้ก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นเมตรนะครับ ในข้อที่ สี่ เป็นรูปกี่เหลี่ยมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เป็นรูปเก้าเหลี่ยมครับ มีขีดอย่างนี้แสดงความเท่ากันด้านละ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เราก็เอาไปคูณได้เลยใช่ไหมครับ คูณกับอะไรครับ หนึ่งจุดห้า คูณกับ เก้า เพราะมันมีเก้า เก้าด้าน เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นรูปเก้าเหลี่ยมนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ จะตั้งชื่อว่า I N T R O D U C E นะครับ introduce นะครับ เราจะได้ชื่อ introduce และมีความยาวรอบรูปอยู่ที่เก้าเหลี่ยมก็คือ เก้า ครับ คูณด้วย หนึ่งจุดห้า จะได้ สิบสามจุดห้า นะครับ แล้วใช้หน่วยกิโลเมตรนะครับ เป็นคำตอบ ก็จะออกมาได้ตามนี้ครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ รูปเก้าเหลี่ยม introduce มีความยาวรอบรูป ครูอาจจะเขียนเป็นเลข เก้า อย่างนี้ก็ได้นะ ลองลองดูนะครับ หรือจะเขียนตรงนี้ว่า สิบ อย่างนี้นะ พวกเราไปแก้ตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับ เอาละ รูปเก้าเหลี่ยม introduce มีความยาวรอบรูปเท่ากับ เก้าคูณหนึ่งจุดห้า ได้ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ สี่สิบสอง ครับ